สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งที่เป็นโอกาสที่ดีนะ เป็นประตูมิติ เก้า เดือน เก้า และก็ยังเป็นวันเกิดของกลุ่มจิตจักรวาลครบรอบ สี่ ปีนะคะ กลุ่มเราจะตั้งมาในวันที่มันเหมือนเป็นพลังงานที่เต็มพอดีนะคะ เป็นเลขเก้าเดือนเก้า ตรงนี้นะคะเป็นพลังงานที่ถือว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการสิ้นสุด การปล่อยวาง และการสร้างพื้นที่สำหรับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นเอ่อจังหวะที่เราเปิดโอกาสให้เรื่องใหม่ๆ เข้ามาเติมเต็มตัวเรา แล้วก็ปลดปล่อยเรื่องเก่าๆ ให้มันสลายออกไปให้หมดนะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นเราไม่ใช้และนี่คือวันเกิดของกลุ่มจิตจักรวาลที่ทุกคนนะคะ เป็นเจ้าของร่วมกัน เอาล่ะนะคะ ในช่วงเวลานี้นอกจากเรื่องของประตูมิติ เก้า เดือนเก้าแล้วนะคะ เรายังเป็นช่วงที่ผ่านมาเมื่อสองวันที่แล้วนะคะ ก็เป็นพระจันทร์ที่เป็นพระจันทร์สีเลือดนะคะ แต่พระจันทร์สีเลือดบนบลัดเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอะไรนะ เป็นพลังงานที่โลกนะคะ โคจรผ่านระหว่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์พอดี ทำให้ดวงจันทร์เนี่ยมีสีแดง สีแดง สีแดงระเรื่อที่สวยงามนะ เพราะว่าชั้นบรรยากาศของโลกเนี่ยกรองแสงอาทิตย์ แล้วก็ไปกระทบที่ดวงจันทร์อีกทีหนึ่ง เราทำให้ดูราวกับว่าดวงจันทร์เนี่ยกำลังหน้าแดง กำลังอาย กำลังเขิน อะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่ามีคนสนใจฉันเยอะแยะเลยนะคะ เป็นพระจันทร์ที่มีความ เอ่อ สวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่ง และนี่คือช่วงเวลาการปลดปล่อยอารมณ์ ทำให้สัญชาตญาณเด่นชัดขึ้น ถือเป็นการชำระล้างพลังงานจากจักรวาลช่วยเรานะคะ ใน พอร์ทัล เก้า เดือนเก้า ซึ่งเป็นพลังงานเกี่ยวกับการสิ้นสุด การปล่อยวาง และการสร้างพื้นที่สำหรับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ในช่วงเวลานี้จักรวาลเหมือนมอบถุงขยะวิเศษให้เรานะคะ ให้เราเอามานะคะใส่หรือว่ากำจัดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันฉุดรั้งเรา ไม่ให้เราเอ่อใช้แสง ไม่ให้เราออกไปจากพลังงานที่กลืนกินเราอยู่ สิ่งนี้นะคะ ก็ถือโอกาสเคลียร์ตัวเอง และเป็นช่วงที่พลังงานจะขยาย แล้วมันจะเอาอารมณ์นะคะ เอาเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เข้ามา และเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน และทำให้เราเห็นชัดทันทีนะ ใครเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง ที่รู้สึกว่ามันปุ๊บปั๊บ แล้วทำไมเราต้องเปลี่ยนเลยนะคะ อารมณ์ก็แปรปรวน พุ่งสูง ปี๊ดขึ้นไป แล้วเดี๋ยวก็ตกลงมานะคะ ดาวอีกแล้วนะคะ ขึ้นขึ้นลงลง อ่อนไหวมากเป็นพิเศษคือในช่วงเวลานี้ เพื่อให้เรากระเทาะออกนะคะ มันเกิดขึ้นได้อารมณ์เหล่านี้ ไม่ใช่ว่าเราแย่หรือว่าเราอยู่ในจุดที่มัน เอ่อ ตกต่ำลงอะไรนะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการชำระล้าง เป็นช่วงเวลาที่ต้องปล่อยความรู้สึก แทนที่เราจะเก็บงำอยู่นะคะจงฟังเสียงภายใน เชื่อมั่นความรู้ภายในของตัวเอง ข้อมูลต่างๆจะดาวน์โหลดและนั่งสมาธิ ความคิดนะคะ ก็จะมีเข้ามาแบบติ้งแวบ ความฝันก็จะมีพลัง มีความชัดเจนนะลองดูนะคะ มันจะมีความหมาย อย่าละเลยการบันทึกนะ จดเอาไว้ อย่างที่บอกนะคะ มีกระดาษปากกาวางไว้ข้างๆเตียง แล้วก็ถ้ามีความฝัน หรือมีนิมิตที่ชัดเจนเนี่ย บันทึกเลย หรือมีความคิดตึงแวบ อะไรเกิดขึ้นขณะทำงานก็บันทึกเลยนะคะ ปล่อยให้มันโฟลว์ ยิ่งไปต้านมันยิ่งอึดอัดนะคะ บางคนรู้สึก โอ้โห มันเหมือนไม่สบายนะคะ อึดอัดไปหมด ภาวะต่างๆ ถ้าเรามัวแต่ไปเพ่ง เขาเรียกว่าไปต้าน ไปต้านมันยิ่งอึดอัดนะคะ ปล่อยโฟลว์ไปกับมัน ไม่กลัวอาการป่วยต่างๆที่เข้ามา นะ มันเข้ามากระทบเฉยๆ มันคือสิ่งที่ พลังงาน กำลังถูกชำระล้างออก พลังงานเก่าๆ พลังงานตกค้างนะคะ พลังงานที่ไม่ใช้แล้ว กำลังถูก delete ออกจากตัวเรานะคะ ให้วางใจในจักรวาล รักไร้เงื่อนไขจากจักรวาลที่ส่งมอบมาให้พวกเราทุกคนในประตูมิติในช่วงเวลาสำคัญในช่วงนี้นะคะ แค่เราจูนคลื่นความถี่ให้ตรงเมื่อไหร่ เราจะสามารถเข้าใจนะ รักไร้เงื่อนไขจะรับได้ สำคัญคือ ตั้งใจจริงหรือยัง นะคะ ให้เรามีความตั้งใจจริง ไม่กลัวนะคะ ความรักไร้เงื่อนไขไม่ใช่ความสัมพันธ์ระหว่างแค่บุคคล แต่มันคือหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ มันคือพลังงานมวลรวม ขอให้พวกเราตั้งใจ และเดี๋ยวเราจะมาทำสมาธิ ในการเชื่อมโยงกับพลังงานในประตูมิติเก้าเดือนเก้ากัน นั่งในท่าสบายค่ะ หงายฝ่ามือทั้งสองข้าง วางไว้ที่หน้าตัก สูดลมหายใจเข้า ลึก ยาว ช้า แล้วค่อยๆผ่อนออกทางปาก สักสองรอบ รอบที่สองของการหายใจออก นับเป็นจุดเริ่มต้นของการทำลมหายใจปราณ ให้พวกเราหายใจปราณ ห้ารอบ เริ่มค่ะ ถ้าใครหายใจปราณยังไม่เป็น หายใจแปดสิบแปดก็ได้ คือการหายใจเข้านะคะ ทางจมูก นับ หนึ่งถึงแปด ลมหายใจจะถึงประมาณท้องนะคะ หลังจากครบแปดแล้ว ให้เรากลั้นลมหายใจไว้ นับหนึ่งถึงสี่ แล้วก็ค่อยๆเป่าออกนะคะ ทางปาก ออกทางปาก นับหนึ่งถึงแปด ทำแบบนี้ให้ครบ ห้ารอบลมหายใจค่ะ ถ้าท่านใดนะคะหายใจปราณครบห้ารอบลมหายใจแล้ว ให้เราน้อมมือคาบ้าและสนามพลังคลุมกายค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆสักครู่ เมื่อเรามีมาคาบ้ามีสนามพลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราโน้มจักรวาลมาที่จักระที่สี่ เคลื่อนจักรวาลลงมาที่จักระที่หนึ่ง หมุนจักรวาล ตามเข็มนาฬิกา เคลื่อนจักรวาลไปที่จักระที่สอง หมุนจักรวาลตามเข็มนาฬิกา เคลื่อนจักรวาลไปที่จักระที่สาม หมุนจักรวาลตามเข็มนาฬิกา เคลื่อนจักรวาลไปที่จักระที่สี่ หมุนจักรวาล ตามเข็มนาฬิกา เคลื่อนจักรวาลไปที่จักระที่ห้า หมุนจักรวาลตามเข็มนาฬิกา เคลื่อนจักรวาลไปที่จักระที่หก หมุนจักรวาล ตามเข็มนาฬิกา เคลื่อนจักรวาลไปที่จักระที่เจ็ด หมุนจักรวาลตามเข็มนาฬิกา เมื่อพลังงานปั่นหมุนเต็มรอบ พลังงานจะพุ่งทะลุกลางศีรษะ ขึ้นสู่จักรวาล เมื่อสัมผัสกับพลังงานพระผู้สร้างแห่งจักรวาลเบื้องบน ท่านจะเปลี่ยนกลับเป็นพลังงานแสงขาวเพชร ลงมาคลีนให้กับเรา ลงมาที่จักระที่เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปล่อยพลังงานทั้งหมดทะลุลงสู่แกนกลางโลกค่ะ เมื่อสัมผัสกับพลังงานแม่ไก่อาที่แกนกลางโลก แม่ไก่อาก็จะฟอกกลับเป็นพลังงานดีขึ้นมาให้กับเรา ขึ้นมาที่จักระที่หนึ่งนะคะ เป็นพลังงานแสงสีทอง ขึ้นมาที่จักระที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ปล่อยพลังงานทั้งหมดขึ้นไปเชื่อมต่อกับจักรวาลอีกครั้งค่ะ เมื่อพลังงานบริสุทธิ์ของโลกและจักรวาลรวมตัวกันนะคะ พลังงานในประตูมิติ พอร์ทัลเก้าเดือนเก้า พลังงานนี้นะคะ ก็จะรวมกันลงมาเป็นน้ำตกพลังงาน แสงขาวเพชรจากจักรวาล ปล่อยให้พลังงานไหลลงมา มาที่จักระที่เจ็ด หก ห้า และสถิตที่จักระที่สี่ค่ะ โน้มน้ำตกพลังงานนะคะ แสงขาวเพชรอันบริสุทธิ์แห่งประตูมิติเก้าเดือนเก้านี้ลงมาให้เต็มจักระหัวใจ สว่างไสว บริสุทธิ์นะคะ ขยายพลังงานนี้โดยละเอียด ทุกซอกทุกมุมในจักระหัวใจของเรา ให้เต็มนะคะ และขยายออก ในทุกๆจักระ ทุกๆอวัยวะ และขยายออกไปทั้งสนามพลังค่ะ ให้พลังงานนี้แทรกซึมเข้าไป ในระบบของร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณของเรา สังเกตจากแสงสว่างนะคะ น้ำตกพลังงานก็ยังไหลต่อเนื่องมาเรื่อยๆ พลังงานแห่งประตูมิติเก้าเดือนเก้าก็ยังหลั่งไหลมาที่เรา เป็นพลังงาน infinity นะคะ โน้มจิตของเรากลับเข้ามาในจักระที่สี่ค่ะ ในจักระหัวใจของเรา เราจะปลุก จิตสำนึกภายใน สิ่งที่เราอาจจะเคยทำผิดพลาด มาก่อนหน้านี้ ให้เรายอมรับความจริงนะคะ กับพลังงานนี้ ยอมรับอย่างตรงไปตรงมา ว่าปัญหาในชีวิตของข้าพเจ้า ก็ล้วนเป็นผลจากการกระทำในอดีตทั้งสิ้น เมื่อเราได้บอกกล่าวนะคะ กับพลังงานนี้ อันเสมือนหนึ่งเป็นตัวแทน แห่งพระผู้สร้าง เมื่อเราได้ยอมรับ ได้สำนึกผิด ให้เราน้อมจิตตามนะคะ ตอนนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ถอน รากถอนโคน เมล็ดพันธุ์ที่เป็นเชิงลบเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ ไม่เหมาะสม ที่ได้เคยปลูกไว้ ให้เรารับรู้ความรู้สึกเสมือนหนึ่ง ได้เหมือนเราถอนหญ้านะคะอะไรที่ไม่ใช้ดึงออก นะคะใส่ในถุงขยะพิเศษแห่งจักรวาล delete ออกไป และในการทำเช่นนั้น พวกเรา กำลังเปลี่ยนแปลงอดีต เปลี่ยนแปลงปัจจุบัน ให้ไปสู่พลังงาน ที่เสถียร พลังงานบวกที่ดีขึ้นและกำลังสร้างอนาคตที่เต็มไปด้วยความสุข และความสำเร็จ ให้เราตั้งใจนะคะ เมื่อเราอยู่ในพลังงานที่เราตั้งมั่นเช่นนี้แล้ว ให้อธิษฐานเพิ่มนะคะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอเอิบอาบ ทุกอนูธาตุอนูเซลล์ ในร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ ด้วยพลังความรักอันไร้เงื่อนไข จากจักรวาลในประตูมิติเก้าเดือนเก้านี้ ด้วยความกตัญญู ด้วยความสุขที่บริสุทธิ์และเบิกบาน ข้าพเจ้า มีความรักต่อทุกสรรพสิ่งในโลกแม่ไก่อานี้ ทุกสิ่งล้วนงดงาม ข้าพเจ้ารับรู้ความรู้สึก ด้วยหัวใจ น้อมพลังงานความรักนะคะให้เต็มจักระหัวใจของเรา น้ำตกพลังงานก็ยังไหลต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ชาร์จพลังงานนี้ ให้เต็ม สังเกตความสว่างในใจเรานะคะ และเมื่อหัวใจเต็มไปด้วยความรัก ความสว่างไสว และด้วยความรักนั้น ก็คือความปรารถนาอย่างที่สุดของทุกดวงจิต เพราะมิติบนนะคะ ล้วนแต่ใช้พลังงานความรักเป็นตัวนำทั้งสิ้น ความปรารถนาแห่งความรักนี้ เป็นความปรารถนาที่จะให้พร ให้ความสุข แก่ทุกชีวิตทุกดวงจิต และด้วยความรักนั้น เพราะเราเป็นพี่น้อง เป็นส่วนหนึ่งของพระบิดา ส่วนหนึ่งของพระผู้สร้าง และเพราะเราล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน ทั่วทั้งจักรวาล โน้มความรู้สึกนะคะ โน้มพลังงานจากจักรวาล ผ่านบริเวณศีรษะหน้าผากลำคอ เข้ามาที่หัวใจ ให้ยิ่งยิ่งขึ้น สว่างไสว ไร้ขอบเขต พลังงานนี้ ประทับเข้ามาภายในอนุธาตุอนุเซลล์ของเราในทุกๆภาคส่วนเมื่อรู้สึกถึงพลังงานที่เสถียรเต็มที่แล้วนะคะ เนื่องในโอกาสในประตูมิติ เก้าเดือนเก้านี้ เป็นพลังงานที่พวกเรานะคะ ตั้งใจมารวมตัวกัน เป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่เป็นแสงสว่าง เป็นพลังงานที่เราจะปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ใช้ ปลดล็อกส่วนต่างๆ ที่เคยเป็นส่วนเกินในตัวเรา ในร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของเรา และเราจะปล่อยวาง ทุกๆปัญหา ทุกสิ่งทุกอย่างออกไป และเริ่มต้นในชีวิตใหม่ พร้อมด้วยความรักและความสุข เมื่อพลังงานของเราเสถียรแล้ว ให้เราตั้งจิตอธิษฐานนะคะ หนึ่งข้อ กับจักรวาลในพลังงานประตูมิติ ในครั้งนี้ สิ่งที่เราปรารถนามากที่สุดนะคะ จะด้านใดก็ตาม สิ่งนั้นจะมีความสำเร็จ ด้วยพลังงานแสงสว่าง แห่งประตูมิติเก้าเดือนเก้า ขอเป็นพลังที่ช่วยประทับเข้ามาในสิ่งที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้อธิษฐานเอาไว้ในจักระหัวใจ ขอให้พบความสำเร็จ ความสำเร็จ ความสำเร็จ ลุล่วงทุกประการด้วยเถิด โน้มพลังงานแสงสว่างประทับในคำอธิษฐานนั้น ให้เราอยู่กับพลังงานแสงสว่างตรงนี้สักครู่ค่ะ เมื่อเราได้ประทับคำอธิษฐาน ในจักระหัวใจ ในพลังงาน พอร์ทัลเก้าเดือนเก้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะมีความรู้สึกในปัญหาชีวิตมากน้อยแค่ไหน ให้เราตระหนักทุกครั้งที่เรามีอาการหงุดหงิดโกรธเสียใจว่าเรากำลังปิดประตูแห่งความสำเร็จ ปิดประตูแห่งการเปิดรับศักยภาพใหม่ๆจากจักรวาล ให้เราตั้งสตินะคะ ความรักมีความถี่สูงกว่าอารมณ์ ความรักเป็นตัวสร้างสมดุล และทำให้เราพบกับความสุขที่แท้จริง และนี่คือความรักจากจิตวิญญาณของพวกคุณเองนะคะ ในการเปิดรับพลังงานแบบนี้ จิตข้างในจะเชื่อมต่อกับจิตเบื้องบน และมันจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อเกิดความสมดุล ศักยภาพก็จะเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นไปอีก ยิ่งมีความรักมากเท่าไหร่ ยิ่งมีศักยภาพมากขึ้นไปเท่านั้น ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ค่อยๆทำความรู้สึกตัวนะคะ หายใจเข้า ลึกยาวช้า แล้วผ่อนออกทางปาก หายใจเข้า ด้วยความตั้งใจว่า ทุกลมหายใจ เราจะเชื่อมต่ออย่างลึกซึ้ง ภายในตัวของเราเอง ให้มากที่สุด หายใจออกปลดปล่อยสิ่งที่ ตกค้างหลงเหลืออยู่ ขอให้พวกเรานะคะ เชื่อมต่อกับตัวตนภายใน เชื่อมต่อกับ Higher Self เชื่อมต่อกับคู่ทวินเฟลมต่างมิติ ยอมให้ตัวเองเชื่อมต่อกับภายใน กายแสงภายในและรอบๆตัวเราทั้งสนามพลัง ให้เราอยู่กับพลังงานแสงสว่างตรงนี้ อีกประมาณสักสองนาทีค่ะ พลังงานที่ลงมานะคะ เป็นพลังงานความรักไร้เงื่อนไข ที่ทรงพลังและงดงาม จากจักรวาลที่มอบให้กับพวกเราอย่างเต็มใจ คือพลังงานที่เราแสดงออกความรักต่อตัวเองอย่างจริงใจ ดูจากความสว่างในจักระหัวใจนะคะ เมื่อมีความเสถียรเต็มที่ ยิ่งยิ่งขึ้นแล้ว นั่นคือเรากำลัง รักตัวเองนะคะ และกำลังจะมอบความรักไร้เงื่อนไขนี้ ให้กับผู้คน ให้กับแวดล้อมนะคะ เดี๋ยวเรามาแผ่เมตตากัน ทำความรู้สึกที่จักระที่สี่ โน้มจิตอธิษฐานตามในใจ ข้าพเจ้าขอขอบคุณพระผู้สร้างแห่งจักรวาล พระแม่ไก่อา เหล่าคุรุ ครูบาอาจารย์ รูปธรรมแห่งแสงสว่าง ทั่วทุกมิติในจักรวาล และ Higher Self ของข้าพเจ้า ที่ช่วย support พลังงานในค่ำคืนนี้ และขอขอบคุณร่างกายนี้ที่ทำให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงสภาวะในค่ำคืนนี้ ขอตอบแทนด้วยการมอบความรัก ความเมตตา ความปรารถนาดี ให้กับทุกๆสรรพชีวิต สรรพวิญญาณ ทุกรูป ทุกนาม ทุกดวงจิต ขอให้พวกท่านทั้งหลาย มีความสุข ทำความรู้สึกที่จักระหัวใจของเรา ขยายพลังงานความสุขความรักที่แปลค่าเป็นแสงสว่าง ขยายออกให้สว่างไสวในทุกอณูธาตุ อณูเซลล์ และขยายออกในทุกๆอวัยวะ ทุกๆจักระ และขยายออกทั้งสนามพลังค่ะ ขยายออกให้เต็มห้องที่เราอยู่ตอนนี้ ขยายไปให้ทั่วบ้านที่เราอยู่อาศัย ไปทั่วละแวกบ้าน ทุกแอเรียที่เราเคยไป ทั้งบ้านญาติ บ้านเพื่อน บ้านคุณพ่อคุณแม่ สถานที่ทำงานของเรา ขยายออกทุกทิศทางค่ะ ขยายออกให้เต็มโลกใบนี้ ที่ใดมีความทุกข์นะคะ มอบความรักความสุข ส่งไปให้เขา ที่ใดมีความสุข ก็ขอให้เขาสุขยิ่งขึ้น แผ่ไปในสิ่งแวดล้อม ไปในแม่ไก่อา ไปในดินน้ำลมไฟในธรรมชาติ ครอบคลุมทั้งโลกใบนี้ ไปให้สุดขอบจักรวาล อนันตจักรวาล ไร้ขอบเขต ทุกกาแล็กซี่ นี่คือพลังงานความรักไร้เงื่อนไขที่เราเชื่อมโยงมา และเป็นพลังงานที่ทำให้เราส่งมอบพลังงานรักไร้เงื่อนไข ให้กับทุกรูปทุกนามนะคะคลื่นจิตของเรากลับเข้ามาที่ร่างกาย ช้าๆนะคะ สูดลมหายใจเข้า ลึก ยาว ช้า แล้วค่อยๆผ่อนออกทางปาก สักสองรอบ แล้วเราค่อยๆลืมตาค่ะ นะคะก็เป็นการที่เราน้อมรับพลังงานดีๆและส่งต่อให้กับผู้อื่นด้วยทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งแม่ไกอานะคะขอให้ทุกท่านจดจำพลังงานตรงนี้ไว้และทำให้มันเสถียรยิ่งขึ้นนะคะ ในโอกาสที่วันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดของกลุ่มด้วยก็ขออวยพร ให้ทุกคนนะคะอยู่ในพลังงานที่เป็นแสงสว่างเป็นที่พึ่งให้กับตัวเองและเป็นที่พึ่งให้กับคนรอบข้างกับคนที่เรารักและกับทุกๆสรรพชีวิตสรรพวิญญาณนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขอยู่ในพลังงานแสงสว่างที่ตั้งมั่นยิ่งๆขึ้นไปค่ะในส่วนของอาจารย์อ้อมก็จะประมาณนี้นะคะ